สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับนี่เลยนะครับ ของดีของหายากยุคต้นจริงๆนะครับ ซึ่งก็จะมีแบ่งปันอยู่เพียงแค่เท่าที่เห็นนี้เลยนะครับ อันนี้คือชุดสุดท้ายนะครับ ที่เรียกว่าเป็นมีดสะสมแล้วก็คัดเด็ดมาเลยนะครับ เป็นมีดที่ส่วนตัวนี่ก็สะสม แล้วก็เป็นมีดที่รับเข้ามานะครับ มีดส่วนใหญ่นี้ก็จะอยู่กับ ลูกศิษย์ใกล้ชิดเท่านั้นนะครับ ผู้ที่เคยช่วยงานหลวงพ่อตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ ตั้งแต่ปีสามสิบกว่าๆโน่นนะครับ ก็จะเป็นวัตถุมงคลมีดหมอที่ นะครับ ได้มาจากทั้งที่หลวงพ่อท่านให้ แล้วก็เช่าบูชาเก็บไว้นะครับ มีดชุดนี้นี่ถือว่าเป็นมีดยุคต้นจริงๆนะครับ ก็จะมีทั้งที่ ไม่ได้ตอกชื่อหลวงพ่อ แล้วก็มาตอกชื่อหลวงพ่อ ถ้าเป็นมีดที่ไม่ได้ตอกชื่อหลวงพ่อเนี่ย ก็คือจะเก่ามากเลยนะครับ ส่วนมีดที่ตอกชื่อหลวงพ่อเนี่ยก็จะ เริ่มมา ยุคหลังมาอีกสักหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมีดยุคต้นยุคเก่าจริงๆนะครับ ก่อนที่จะมา มีการ นะครับเล่นหากันเป็นสากล กับมีดที่ต่อโค้ดนั่นเอง นะครับ โดยรายการแรกนะครับก็จะเป็น มีดขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับเป็นมีดปากกา ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ใบเนี่ยเป็น เหล็กน้ำพีนะครับ สวยงามเข้มขลังเลย นะครับ เล่มนี้ก็จะตอกหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ลายตอกเนี่ยดูง่ายมากๆนะครับ ด้านและฝักทำจากกระดูกช้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากที่ เจ้าของมีดเนี่ยก็บอกเล่ามานะครับ ซึ่งเท็จจริงประการใดก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเป็นมีดกระดูก อย่างอื่นเนี่ย ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะเป็นนกกระจอกเทศนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแบบนี้นี่เขาเรียกกระดูกช้างนะครับ ถ้ายังไงก็ชมก็พิจารณาแล้วกันแต่ที่แน่ๆก็คือ แบบนี้นี่หายากเลยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น มีดขนาดปากกา กระดูกช้างเช่นกันนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระในแกนสวยงามเข้มขลังนะครับ นี่นะครับลายตอกแบบนี้ถือว่าเป็นลายตอกที่ แปลกๆนะครับ เป็นลายตอกยันครูที่ไม่ค่อยจะสร้างขึ้นมาแต่ลายมือนี้นะครับ มีดที่เห็นนี้เป็นลายมือของช่างประธานแน่นอน นะครับ ช่างประธานแห่งนครสวรรค์นะครับเป็นช่างฝีมือดีในการตอกมีดนะครับ ช่างที่ตอกมีดที่นครสวรรค์เนี่ยให้กับหลวงพ่อเนี่ย ก็จะมีอยู่ไม่กี่ท่านนะครับ ด้านและฝักทำจากกระดูกช้างนะครับ เช่าหาก็ดูที่มาที่ไปนะครับ ส่วนตัวผมรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น มีดขนาดปากกาเช่นกันนะครับ ชอบเล่มไหนนะครับก็แคปหน้าจอ ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับดูให้ชอบนะครับ มีดเด็ดแท้ดูง่ายนะครับมีดยุคต้นยุคเก่านะครับ ดูให้ชอบนะครับ ชอบเล่มไหนเนี่ยทักมาปิดได้นะครับราคาแบ่งปัน นะครับ เป็นมีดที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับการที่จะพบเจอมีดแบบนี้นี่ยากมากๆนะครับต้องเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ รับใช้หลวงพ่อจริงๆนะครับอุปทานหลวงพ่อจริงๆนะครับถึงจะมีโอกาสได้มีดชุดแบบนี้มาเก็บไว้นะครับ อีกเล่มก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเล่มไหนชอบเล่มไหนนะครับ ดูให้ชอบแล้วก็แคปมาทักสอบถามได้นะครับ ไม่ต้องไปหานะครับ มีดลายพวกนี้นี่ คนที่เขาเก็บนี่เขาไม่ปล่อยแน่นอนนะครับ ยันเนี่ยคล้ายๆกับมีดมหาการปีหกสิบนั่นแหละนะครับ ใครมีแบบนี้นี่เอามาส่งผมได้นะครับรับเช่านะครับราคาตรงกันนี่ปิดให้เลยนะครับ แต่ท่านใดที่ ชมคลิปอยู่อยากจะมาแบ่งปันนี่ก็ราคานี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอไลฟ์สดนะครับราคานี้ปิดได้ปิดเลยนะครับ นะครับเล่มนี้ก็เป็นลายตอกที่มาตรฐาน นะครับแต่เล่มนี้นี่ แปลกนิดนึงตรงที่ไม่ได้ตอกชื่อหลวงพ่อนะครับ จริงลายนี้ก็น่าจะตอกนะครับ แต่เป็นมีดเก่าเก็บนะครับ จากลูกศิษย์ใกล้ชิดจริงๆนะครับลักษณะของมีดใบมีดต่างๆเนี่ยแท้ดูง่ายสบายตานะครับ มีดสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีทั้งซื้อมาจากพยุหะมาให้หลวงพ่อท่านเสก แล้วก็ ตอนหลังมาก็จะเริ่มให้ช่างตี นะครับตีมีด ส่งวัดนั่นเองนะครับ ก็เริ่มจากที่ยังหาเอกลักษณ์ไม่ได้จน ค้นพบนะครับว่าเอกลักษณ์ของ มีดเนี่ย นะครับแต่ละฝีมือช่างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นสามนิ้วนะครับไม้ขนุน แบบนี้นี่เป็นไม้ขนุนนะครับ ลายพราย สวยงามเลยนะครับ ใบวิงวิงนะครับ ขัดเงาอย่างดีนะครับ นี่ครับด้านฝักทำจากไม้ขนุนนะครับเบา นะครับเบาๆนะครับ จับดูแล้วจะรู้เลยนะครับว่าจะเบามือ นะครับ นี่เลยนะครับ ชอบเล่มไหนนะครับด้ามไม้ฝักไม้ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับ ทักมาสอบถามได้แคปหน้าจอนะครับ เราจะ ขึ้นลำดับไว้ให้นะครับ นี่เลย เป็นมีดเก่าเก็บของผมเองนะครับทั้งที่เก็บไว้ส่วนตัวแล้วจำนวนหนึ่งแล้วก็ ที่ เช่ามาล่าสุดก็คือเหมามาเลยนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะเก็บยาวๆนะครับ แต่ก็เยอะไปนะครับก็เลยอยากที่จะแบ่งปัน ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ได้นำไปศึกษามีดแท้ๆยุคเก่าๆเนี่ย เป็นยังไงนะครับพุทธคุณ ของมีดเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านเสกให้อย่างดีนะครับเจตนาการสร้างก็ดีนะครับ แล้วลายต่อของช่างประธานนะครับนี่นะครับ ช่างประธานแห่งนครสวรรค์นะครับ ดูจากใบมีดแล้วก็ลายตอกเนี่ยนะครับดูไม่ยากนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับชุดนี้นะครับ ชอบเล่มไหนนี่ก็แคปหน้าจอ ทักมาสอบถามได้นะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ย สวยทุกเล่มนะครับไม่รู้จะบอกยังไงดี นะครับชอบแบบไหนด้ามไม้ฝักไม้ด้ามกระดูกฝักกระดูก นะครับ สวยทุกเล่มนะครับ เป็นมีดยุคต้นที่ได้รับจากมือหลวงพ่อทุกเล่มนะครับดังนั้นไม่ต้องไปกลัวนะครับ แม้จะไม่มีโค้ดแต่เป็นมีดที่แท้ดูง่ายนะครับ ก่อนจะทักมาถามผมเนี่ยนะครับก่อนจะเช่าหาเนี่ย นะครับ ถามใจตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับ ใจไม่นิ่งพอ เดี๋ยวไปโดนคนนู้นคนนี้สวดก็ นะครับ วุ่นวายอีกนะครับ ก็คือมีดแท้ดูง่ายบางอย่างไม่เคยเห็น นะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีโค้ดไหมก็ไม่มีนะครับทำไมเขาดูเก๊แท้ได้เพราะว่า เขารู้ที่มาที่ไปและเอกลักษณ์นะครับ มีดยุคเก่าเนี่ยมีอยู่ในรายการประกวดมา หลายงานหลายสนามนะครับโดยเฉพาะ แต่พื้นที่เนี่ยนะครับ แบบใบทองเหลืองก็มีนะครับ คือจะมีทั้ง ตอกชื่อแล้วก็ไม่ตอกชื่อนะครับมีดยุคต้นเนี่ยนะครับดูดีๆนะครับ ชอบเล่มไหนเนี่ยนะครับ ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ เจ้าของมีดเนี่ยเป็นคนขับรถคนเก่าให้กับหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีของดีเยอะนะครับ รับจากมือบ้าง นะครับ เช่าบูชาเก็บไว้บ้างนะครับ ใครมีเนี่ยเอามาส่งนะครับรับเข้านะครับ แบบนี้นี่รับเข้าหมดเลยนะครับมาเลยนะครับ นี่นะครับใบทองเหลืองแบบนี้ก็สวยงามนะครับเป็นลายแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นซึ่งตอนนั้นก็หาเอกลักษณ์ต่างๆนั่นแหละ นะครับพยายามหาเอกลักษณ์ในการที่จะตอกมีด นะครับจนตอนหลังมาเนี่ยก็จะ ว่าจ้างช่างอยู่ไม่กี่ท่านนะครับ ดังนั้นมีดจึงมีเอกลักษณ์นั่นเอง ก็ถือว่าเพื่อนๆโชคดีนะครับที่ได้มาชม ช่องของผมนะครับ ก็จะหาของดีของแปลก มาให้เพื่อนๆนะครับ ได้เช่าหาบูชากัน ซึ่งผมบอกเลยถ้าคุณอยากจะมีเด็ดๆก็ต้องชุดนี้แหละ นะครับ เล่มนี้นี่ด้ามกระดูกนะครับเป็นกระดูกนกกระจอกเทศนะครับ นี่นะครับลายแปลกๆนะครับ ที่ไม่เคยเจอนะครับก็จะได้เจอนะครับ นี่นะครับตอกหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ใบมีดเนี่ยเป็นเหล็ก ตีร้อนหมื่นค้อนนะครับ ดูง่ายสบายตา นะครับเอกลักษณ์ของมีดเนี่ยก็คือยังจะไม่เป็นเอกลักษณ์เท่าไหร่ นะครับก็พยายามจะหากันอยู่นะครับตอนนั้นนะครับ นะครับราคาแบ่งปันนะครับ ก็จะเป็นของหายาก หาดูยากทั้งสิ้นนะครับ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็อย่าบอกว่ามันไม่มี นะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนนะครับ แท้ดูง่ายสบายตานะครับ อยากได้เล่มไหนเนี่ย แคปหน้าจอทักสอบถามมาได้อย่างเล่มนี้ก็แปลกนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ถ้ามีชื่อหลวงพ่อก็จะเขียนคำว่าหลวงพ่อพัฒน์แต่นี้จะเป็นย่อนะครับรอพอพัดอ่าถือว่าแปลกนะครับ อ่าบางคนตาไม่ถึงดูไม่รู้นะครับข้อมูลไม่พอเนี่ย คือถ้าคุณมีเนี่ยคุณเอามาส่งผมแค่นั้นเองนะครับผมรับเช่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเล่มนี้ก็ นี่ครับตอก นี่นะครับ มีด สองจุดห้า นิ้วตอกคำว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับถ้าตอกห่าง นี่นะครับก็ไปจนถึงโน่นเลยนะครับ คือมีดพวกนี้ถ้าเขาจะเก๊นะครับเขาไปเก๊มีดอย่างอื่นนะครับไปเก๊มีดหอฉันไปเก๊มีดแปดรอบเลยนะนะครับราคา ถึงจะแพง นะครับถึงจะคุ้มครับกับการมานั่งตีเหล็กร้อนๆหมื่นค้อนแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห รายชื่อหลวงพ่อนะครับชื่อหลวงพ่อเนี่ย ถึงปลายเลยนะครับ ก็เป็นของแปลกนะครับไม่ค่อยเจอแบบนี้นะครับถือว่าเป็นของแปลกเลยนะครับ มันเป็นวิวัฒนาการของการตอกมีดนะครับซึ่งก็น่าศึกษานะครับ มีความคลาสสิกน่าสะสมนะครับแม้ต่างๆอะไรพวกนี้นี่ก็จะมี อายุ นะครับของปีของแบบนะครับ แบบไหนปีไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ทำให้มีอะไรที่น่าค้นหาเยอะแยะนะครับ ความคลาสสิกของมีดชุดเก่านะครับ นี่นะครับ มีด ตีร้อนหมื่นค้อนนะครับ เล่มนี้ก็ จะมีตำหนินะครับ เหมือนเหล็กที่จะไม่เต็มนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็สวยก็ว่าไปตามสวยนะครับ หย่อนลงมาก็ว่ากันตามนั้นนะครับนี่นะครับ ลายมือ ที่ ต่อคำว่าหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเนี่ยครับคุ้นๆไหมครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับมีความสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับ มีแบบแปลกๆเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นรองมือนะครับ ก็ฝีมือก็ค่อยๆพัฒนาเอา นะครับ ส่วนที่เด็ดหน่อยก็จะเป็นห้านิ้วเล่มนี้เลยนะครับ ใบเป็นเหล็กน้ำพีนะครับหน้าเกี้ยววันนี้ก็จะแปลกๆตาหน่อยนะครับ นะครับ เหล็กน้ำพี จะมีความ สี ดำคล้ายๆปีกแมลงทับนะครับเล่มนี้จะไม่ได้ตอกชื่อหลวงพ่อนะครับ นี่เลย ตาลฝักทำจากกระดูกช้างนะครับ นี่เลยนะครับดูกันนะครับเท็จจริงประการใด นะครับก็คือฟัง เจ้าของมีดเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ที่รู้เนี่ยนะครับ หลายสายหลายเกจิที่ทำมาเนี่ยนะครับถ้าออกเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เขาจะบอกว่ากระดูกช้าง แต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมก็ปล่อยเช่าในราคาที่ บวกกันบางๆแบ่งปันกันไปใช้บูชานะครับ อะไรที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับก็อย่าบอกว่าไม่มี นะครับหรือเป็นของเก๊นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับที่ หลวงพ่อท่านสร้างไว้นะครับ วัตถุมงคลตู้วัดเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้นะครับก็จะไปรู้ จากปากคำของ ลูกศิษย์ใกล้ชิดนั่นแหละนะครับที่เคย รับใช้หลวงพ่อมาก่อน นะครับ อย่างมีดชุดนี้ก็จะเป็นมีดที่รับมาจากมือ บางส่วนแล้วก็อีกบางส่วนก็เช่าหาบูชาเก็บไว้นะครับ พอถึงวันวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องออกมา ปล่อยเช่านะครับบางทีก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เงินบ้างนั่นเองนะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนเนี่ยไม่มีใครเข้ามาเก๊กันหรอกครับ มันทำยากมันเสียเวลา นะครับ ก็จะเสร็จแต่ละเล่มเนี่ยนะครับไม่คุ้มเลยนะครับ นะครับจะเช่าหาจาก ทางร้านเนี่ยนะครับ ทางร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับ แต่มีดที่เป็นยุคต้นที่ไม่มีโค้ดเนี่ยนะครับ ใจเราต้องนิ่งก่อนเลยนะครับแล้วก็เชื่อใจคนที่ปล่อยเช่าอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่ามีคน พูดอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ นะครับถอดใจนะครับ ก็คือผมปล่อยเช่าในราคาที่ แบ่งปันอยู่แล้ว ที่มาผมเนี่ยไม่ต้องห่วง นะครับคนที่เอามีดมาส่งผมก็คนในพื้นที่ จำนวนที่มีมันก็มีแค่นี้แหละนะครับไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีเสริม เราเล่นพระเล่นวัตถุมงคลด้วยสายตานะครับไม่ใช่เล่นด้วยหูไม่ต้องมาฟังผม นะครับ ไม่ต้องมาฟังผมพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยใช้สายตาของตัวเองนะครับรับมีดไปแล้วเนี่ยเช่าหาบูชามีดไปแล้วเนี่ย นะครับส่องดูเลยพิจารณาดูมีดที่รับเข้าไปเนี่ยนะครับว่า ลักษณะเนี่ย เป็นยังไงนะครับ มีเอกลักษณ์อะไรยังไงเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ ไปทำเก๊กันเนี่ยนะครับจะทำไหมนั่นเองนะครับ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนก็ทักถามมาได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับช่วงที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ นั่นก็คือช่วงแบ่งปันแค่พันเดียว คลิปนี้ก็มีชุดนี้มานะครับ ก็จะเป็นปลัดขิกนะครับยุคต้นนะครับก่อนปีหกสิบนะครับ หลวงพ่อก็ลงลายมือจารย์อักขระเลขยันต์ให้แบบเต็มๆเลยนะครับ เป็นไม้อะไรนั้นไม่แน่ใจนะครับรู้สึกว่าเบาๆ นะครับแต่ของดีปีลึกเนี่ย คือเป็นของดีจริงๆนะครับ เป็นของดีของหายากจริงๆแล้วก็หลวงพ่อท่านเก่งในเรื่องของปลัดขิกมานานแล้วนะครับ ท่านใดที่ มองหาอยู่นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับสำหรับปลัดขิกของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ครับโดดเด่นมานานแล้วนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเก็บไปเยอะนะครับอันนี้ก็คือมีมาแบ่งปันนั่นเองนะครับ แบ่งปันแค่พันเดียวก็จะรับไป สองชิ้นแบบนี้เลย นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็รีบทักมาเลย นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกทุกคน